ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันอยู่นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ห้า แล้วเนาะสำหรับเรื่องฟังก์ชันนะครับ วันนี้จะไม่มีอะไรเยอะนะครับ ยังไม่มีเรื่องอะไรใหม่ แต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่องของโดเมนของฟังก์ชันนะครับ โดยที่ถ้าเราย้อนไปในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการหาโดเมนส่วนใหญ่ครูจะเป็นเน้นเรื่องโดเมนเนาะ เพราะว่าไอการดำเนินการบวกลบคูณหารเนี่ยมัน มันไม่ได้มีอะไร ที่จะต้องไป ลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องที่หลายๆคนงงก็คือเรื่องของโดเมน นะครับ เวลาหาโดเมนของฟังก์ชันที่จะต้องเอามาบวกลบคูณหารกันนะครับ ก็ คลิปที่แล้วจะเป็นพูดถึง โดเมนของ ความของฟังก์ชันที่มันเป็นแบบเดี่ยวๆอ่ะเออนะครับ คือเหมือนกับว่าในโจทย์เนี่ยจะกำหนดเป็นสองฟังก์ชันมาให้นะครับ ก็คือ fx gx อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ให้เราไปหาโดเมนของเอ่อ f บวก g f ลบ g f คูณ g f หาร g ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องมองว่า แต่ละฟังก์ชันมันมีโดเมนของมันนะครับ แล้วพอเรามาดำเนินการกันเนี่ย ไม่ว่าจะบวกลบคูณหารเนี่ยมันก็คือการเอาโดเมนของทั้งสองฟังก์ชันมา intersection กัน ใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มไอ้โดเมนของการหารฟังก์ชันเนี่ยเพิ่มมาว่าตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ อันนี้คือใจความหลักๆของมันนะครับ ทีนี้วันนี้มาก็คือจริงๆก็คือเรื่องเดิมเรื่องเก่า เรื่องเดียวกับคลิปที่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าตัวฟังก์ชันที่เขากำหนดมาให้เราหาโดเมนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีสองฟังก์ชันให้เราเห็นชัดเจนว่า fx คืออะไร gx คืออะไรนะครับ เขาจะให้ตัวฟังก์ชันมาตัวหนึ่งซึ่งมันจะเป็นตัวฟังก์ชันที่ผสมกันอยู่ระหว่างสองฟังก์ชันใดๆนะครับ ที่เราเรียนกันไป นะวันนั้นนักเรียนก็คือจะต้องมองให้ออกว่า ในฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันมีเงื่อนไขฟังก์ชันอะไร ผสมกันอยู่บ้างนะครับในในในตัวฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ ถามว่าเรื่องใหม่ไหมมันไม่ใหม่ก็คือเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะครับ แต่ครูแค่แยกออกมาให้เห็นว่าถ้าเกิดเจอโจทย์ที่เป็นการหาโดเมนของฟังก์ชัน แล้วในตัวฟังก์ชันที่โจทย์ให้มามันดันมีการ ผสมกันระหว่างหลาย ๆ ฟังก์ชัน นะครับ เพราะนั้นมันก็คือเอาเรื่องเก่านั่นแหละมาใช้ เพราะนั้นหลักการใจความสำคัญก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเราแยกโดเมนแต่ละชนิดออกนะครับ แล้วอยากรู้ว่าโดเมนของฟังก์ชันที่ได้คืออะไร ก็คือการเอาโดเมนของแต่ละฟังก์ชัน intersection กันแค่นั้นนะครับ เรื่องนี้ก็จะไม่มีอะไร อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ใช้เรื่องเก่าของคลิปที่แล้วมานะ โอเคครับอ่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยกำหนด fx นะครับเท่ากับ square root x บวกกับ square root สองลบ x นะครับ จะเห็นไหมครับว่าตัวโจทย์เนี่ยเป็นฟังก์ชันเดียวคือ fx นะครับ แต่ถ้านักเรียนมองเนี่ยในตัวฟังก์ชัน fx ของเราเนี่ยมันจะมีตัว square root x ตัวหนึ่งนะครับ แล้วไปบวกกับ square root สองลบ x อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง มันเปรียบเสมือนได้ว่าเรามีฟังก์ชันย่อยๆ อีก สอง ฟังก์ชันบวกกันอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดเมนที่เราจะหาในข้อแรกก็จะต้องแยกหาจากโดเมนของอ่า square root x ตัวแรกกับโดเมนของ square root สองลบ x อีกตัวหนึ่งเนี่ย แล้วเอามา intersection กันนะครับ วิธีการทำครูจะไม่ อธิบายเยินเยอะยุ่งยากนะ ก็คือจะไปตามลักษณะของโจทย์เลยนะครับ พอนักเรียนเห็นว่ามันมีตัว square root สองตัว แน่นอนว่าเงื่อนไขก็คือตัวใน root ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องมีสองเอ่อสองเงื่อนไขสำหรับข้อหนึ่งถูกไหมครับ ก็คือ เงื่อนไขแรกก็คือตัว x ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้มาจากโดเมนของก้อนนี้นั่นเอง นะโดเมนของ square root x ก็คือตัวใน root ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็จะได้ x มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งสองลบ x ครับ เป็นตัวที่อยู่ใน root เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองลบ x ก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย แล้วก็ใช้ตัวเชื่อมเป็นคำว่าและนะครับ นักเรียนก็น่าจะยังจำได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่าและแสดงว่า สอง ส่วนที่เชื่อมด้วยและจะต้องเอามา intersection กันนะครับ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับเรื่องครั้งที่แล้วที่ว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันบวกกัน เราก็เอาโดเมนของสองฟังก์ชันนั้น intersection กันนะครับ อ่ะ ครูไปเร็วแล้วนะ พอเราได้แบบนี้นะครับ มีตัวไหนที่เราต้องจัดการบ้างนะครับ ก็จะมีตัวเงื่อนไขอันที่สองนะครับ ที่เราจะต้องแก้ออกมาว่า x อยู่ในช่วงไหนนะครับ ส่วน x มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะมี x มากกว่าเท่ากับศูนย์และ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสองด้วยนะครับ พอนักเรียนลองเอาไปวาดกราฟดู แล้วก็จับส่วนที่ซ้ำกันมาตอบ นักเรียนจะได้โดเมนของข้อหนึ่งคือช่วงปิดศูนย์ถึงสองนั่นเอง นะครับ ครูใช้แค่นี้เลยนะครับ เพราะว่า ครูคิดว่านักเรียนที่ เอ่อเรียนมาตั้งแต่แรกเนี่ย มัน คือคิดว่าไง <laughs> มันต้องมองภาพออกแล้วใช่ป่ะ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ x น้อยกว่าเท่ากับสอง มันก็จะมาชนกันนะครับ อ่า ตัวหนึ่งไปทางขวาอีกตัวหนึ่งไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นส่วนที่ซ้ำกันก็คือต้องอยู่ในช่วงมากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่น้อยกว่าเท่ากับสองนั่นเอง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครอยากจะ ใช้การวาดกราฟประกอบเพื่อดูให้ชัดเจนนะครับ ว่าคำตอบอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ครูก็ละเอาไว้ละกัน นะฮะ ข้อที่สองนะครับ อ่า ไปข้อที่สองเลย fx เท่ากับ square root x บวกสองลบด้วยหนึ่งส่วน x นะเห็นไหมครับ เป็นตัวฟังก์ชัน fx แต่ว่าไม่ได้บอกอะไรมานะครับ ว่ามันเกิดจากการผสมกันนะ นักเรียนต้องมองให้ออก อ้าว เนี่ยมันมี square root นะครับ แล้วมันเป็นลบกับอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเศษส่วน ก็แสดงว่ามันจะมีโดเมนสองตัวเหมือนกันนะครับ ตัวแรกเป็น square root อีกตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันเศษส่วน นะนักเรียนก็ไปนึกให้ออกนะครับว่าโดเมนของแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอง เราจะหาโดเมน f นะครับ โดเมนของฟังก์ชัน f จากเงื่อนไขสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือตัวใน root มากกว่าเท่ากับศูนย์ นะครับ ก็คือมาจากเงื่อนไขของฟังก์ชันติด root กับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้โดเมน f ก็จะมีสองเงื่อนไขคือ x บวกสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ x ต้องไม่เท่ากับศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะจัดการก็มีตัวอสมการแรก นะครับ ย้ายข้างไป เราจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสองและ x ไม่เท่ากับศูนย์ นะฮะ อ่ะ ทีนี้ก็ได้คำตอบแล้วแหละ นะครับ ช่วงคำตอบก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบสองขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เอาศูนย์ แต่ไม่เอาศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นช่วงปิดลบสองถึง infinity นะครับ แล้วลบด้วยเซตศูนย์ออกไป แล้วเราจะตอบเป็นตัวนี้ก็ได้ นะครับ เขียนเซต ลบกันแบบนี้ อันนี้ก็คือคำตอบได้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ หรือ ถ้านักเรียนไม่ชอบแบบเอ่อลบกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ชอบแบบลบ อยากจะเขียนแบบเซตให้มันแบบดูต่อเนื่องเนี่ย นะครับ นักเรียนจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็กลายเป็นว่า เอาช่วงแรกเป็นปิดลบสองถึงศูนย์ก่อน นะครับ แล้วค่อยไป union กับศูนย์ถึง infinity อีกทีหนึ่ง อ่า ถ้าสมมติว่านักเรียนไปลองวาดกราฟดูนะครับ เวลานักเรียนวาดกราฟจากลบสองไปถึง infinity เส้นหนึ่งเนี่ย แล้วให้นักเรียนวงจุดโปร่งที่ศูนย์เนี่ย ช่วงมันจะถูกแบ่งเป็นสองช่วงถูกไหมครับ คือช่วงแรกตั้งแต่ลบสองถึงศูนย์ก่อน ที่มันเป็นจุดโปร่ง จากนั้นก็ค่อย union กับศูนย์ถึง infinity อีกช่วงหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้ว่าเวลานักเรียนไปเจอข้อสอบอะไรเนี่ยที่มันเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยนะครับ มันสามารถที่จะตอบได้ทั้งสองแบบนะ แบบไหนก็ได้นะครับ เพราะนั้นถ้านักเรียนเจอ choice แบบนี้ก็ตอบแบบนี้ได้ แต่ถ้าไม่มี choice แบบนี้นักเรียนก็ต้องลองดูว่ามี choice แบบนี้ไหมนะครับ มันคือช่วงเดียวกันนั่นแหละ แต่เขียนแตกต่างกันนะ แต่ว่าคำตอบเหมือนกันนะ นะครับคำตอบเหมือนกัน โอเคนะครับ ไม่ได้ยากนะ วันนี้จะมีน้อยด้วย มีแค่ประมาณไม่กี่ข้อนะครับ แล้วก็ทำไปด้วยความรวดเร็วนะ บางทีก็ไอ้เรื่องง่ายๆก็ ก็เอาไว้ทบทวนได้นะครับ ต่อไปไล่ข้อสามนะฮะ อ่า ข้อที่สามนะครับ เป็นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x บวกสองยกกำลังสองคูณกับ x ลบสี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับ ถ้าข้อนี้นักเรียนมองผิวเผินอาจจะโดนหลอกได้นะครับ เพราะว่าเราเขียนอยู่ในรูปของพหุนามและยกกำลังนั่นเองอาจจะมองว่าอะไร มันก็คือพหุนาม นะ นักเรียนจะตอบโดเมนเป็น R ไปเลย แต่ระวังนิดนึงนะครับ ตัวที่ยกกำลังเป็นเศษส่วนนักเรียนต้องมองให้ออกนะว่ามันไม่ใช่พหุนามธรรมดานะครับ ถึงมันจะเขียนในรูปยกกำลัง แต่ถ้ากำลังเป็นเศษส่วน ความหมายจริงๆมันคือการติดราก นะครับ เช่นถ้ากำลังหนึ่งส่วนสองก็คือตัวนั้นจะต้องติด square root หรือรากที่สองนะครับ เพราะนั้นจริงๆตัวเนี้ยไอตัวข้างหลังที่เป็น x ลบสี่กำลังเศษหนึ่งส่วนสี่นักเรียนต้องมองว่ามันคือรากที่สี่เลยนะ นะครับ มองให้ตัวยกกำลังเศษส่วนกลับมาเป็นเรื่องของราก นะครับ ทีนี้พอมันเป็นเรื่องรากเป็น square root เป็นอย่างรากที่สี่อย่างเงี้ย แสดงว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขแหละนะครับ ตัวที่อยู่ใน square root ถ้าเกิดเราเป็นรากที่สองเนาะ มันจะใช้เงื่อนไขมากกว่าเท่ากับศูนย์ จริงๆก็ใช้กับรากที่สี่ได้ รากที่หกได้ รากที่แปดก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆก็คือรากที่มีอันดับเป็นจำนวนเลขคู่นะครับ ตัวที่อยู่ในรากจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เท่านั้น ถึงจะหาค่าได้ นะครับ เพราะนั้นคิดเหมือนกับ square root ไปเลย ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถามว่า เรามีสองฟังก์ชันคูณกันนะครับ ไอตัวแรกเป็นพหุนาม ก็รู้อยู่แล้วแหละพหุนามโดเมนก็คือ r ถูกไหมครับ ส่วนตัวเนี้ยต้องมองเป็นราก นะครับ พอมองเป็นรากก็คือตัวที่อยู่ในรากจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะ ก็เลยมีเงื่อนไขสองเงื่อนไข นะ ตัวที่จัดการก็คือตัวอสมการใช่ไหมครับ ย้ายข้างไปได้ x มากกว่าเท่ากับสี่ แล้วก็ intersection กัน ก็จะได้คำตอบเป็นช่วงปิดสี่ถึง infinity นะครับ แค่นี้ อ่า อันนี้อาจจะอธิบายให้เห็นภาพว่าเวลาเจอยกกำลังก็ระวังด้วยนะครับ ว่าบางทียกกำลังอาจจะติดลบหรือเปล่ากำลังเป็นเศษส่วนไหม ถ้ากำลังติดลบนั่นเองก็ต้องมองให้เป็นอะไรเศษส่วนถูกไหมครับ ย้ายกำลังลงมาแล้วให้มันเป็นบวก อ่าอะไรแบบนี้ เนาะอ่ะ ไปต่อข้อที่สี่นะครับ fx เท่ากับ square root x บวกห้าส่วนด้วย x ลบหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับหารกันโดยที่ตัวเศษคือ square root x บวกห้านะครับตัวส่วนคือ x ลบหนึ่ง เงื่อนไขก็จะมีสองเงื่อนไขแน่นอนนะครับตัวใน root มากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็ตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์ นักเรียนก็เขียนออกมาได้เลยนะครับ x บวกห้ามากกว่าเท่ากับศูนย์และ x ลบหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์ นะแล้วก็จัดการทั้งสองอสมการนี้เลยครับเพื่อดูว่าช่วงของมันเป็นอย่างไรก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับลบห้าและ x ไม่เท่ากับหนึ่ง นะฮะ คล้ายๆกับข้อสองเมื่อกี้เลยเนาะก็คือนักเรียนอาจจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับคือช่วงปิดลบห้าถึง infinity แล้วลบเซตหนึ่งออกไป นะครับหรือจะเขียนให้มันเป็นช่วงต่อเนื่องกันก็คือลบห้าถึงหนึ่งก่อนแล้วค่อย union หนึ่งถึง infinity นะครับ ครูลืมเปลี่ยนเลข <laughs> ลืมเปลี่ยนเลขนี้เป็นเลขสี่นะฮะนี่คือข้อสี่นะครับ อ่ะ มันจะมีแค่นี้แหละนะครับซึ่ง เวลาโจทย์เขาให้มานักเรียนก็มองไปตามรูปแบบของฟังก์ชันใช่ไหมครับมันจะมีกี่ตัวมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะอย่างเช่นมีหารกันด้วยแล้วก็มีบวกกันด้วยนักเรียนก็แยกเป็นส่วนๆไปเลย นะครับแล้วก็เอาโดเมนของแต่ละส่วนที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้ ฟังก์ชันหาค่าได้เนี่ยมา intersection กันทั้งหมด แค่นั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพื้นฐานมาดีนะพื้นฐานทุกอย่างที่เราเก็บสะสมมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เรื่องแรกที่เราเรียนเนี่ยถ้าพื้นฐานเราดีเนี่ยเราจะไปต่อได้เรื่อยๆง่ายๆนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะว่า ถ้าเกิดนักเรียนเก็บพื้นฐานมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ทบทวนด้วยตัวเองบ่อยๆเวลาเราเรียนเรื่องยากขึ้นมันจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะดึงเนื้อหาเก่ามาใช้ นะครับเพิ่มเติม สิ่งที่ต้องจำใหม่ๆแค่ไม่ไม่กี่อย่างไม่เยอะนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า ต้องต้องเก็บรายละเอียดจากพื้นฐานให้ดีๆเลยนะครับแล้วเราจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เนาะ นะครับอ้าวทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือทิ้งท้ายก็คือเรื่องของการหา เอ่อโดเมน ไม่ใช่สิเขาเรียกว่า ให้หาฟังก์ชันนะครับ หาฟังก์ชันโดยที่โจทย์ให้ ตัวฟังก์ชันมาแบบคู่อันดับ นะครับ อันนี้เคยยกตัวอย่างไปในคลิปที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนกันมีทั้งหมดหกข้อ ง่ายๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปแล้วกันนะครับ ตัวโจทย์กำหนด f นะครับเป็นเซตของคู่อันดับลบสาม หนึ่ง ศูนย์ สี่แล้วก็สอง ศูนย์ g เป็นเซตของคู่อันดับลบสาม สอง หนึ่ง สอง สอง หกแล้วก็มี h ด้วย นะครับซึ่งเอ่อจริงๆในตัวแบบฝึกหัดเนี่ยใน ในหนังสือของสสวทเนี่ยมันจะรวม เอ่อสองเรื่องเข้าด้วยกันก็คือเรื่องของการดำเนินการของฟังก์ชันกับเรื่องของ ฟังก์ชันประกอบ นะครับหรือ composite function ซึ่งเดี๋ยวครูจะมาพูดถึงในคลิปหน้านะคลิปต่อไปนะครับ อ่าคลิปต่อไปจะพูดถึงฟังก์ชันประกอบแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมี หก ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าเราจะใช้แค่ฟังก์ชัน f กับ g นะ นะครับบวกกันลบกันหารกันคูณกันอะไรเนี่ยนะครับจะยังไม่มีฟังก์ชันตัว h มาใช้นะครับแต่ครั้งหน้า คลิปหน้าที่เป็นเรื่องเอ่อฟังก์ชันประกอบจะยกโจทย์ข้อนี้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะไปทำในเรื่องของ เอ่อการหาฟังก์ชันประกอบนะครับ อันนี้อธิบายไว้ก่อนเดี๋ยวจะงงว่าอ่ะมี h มาแล้วทำไมในโจทย์ไม่มีให้ใช้ฟังก์ชัน h เลยนะครับก็เลยอธิบายไว้ก่อนเนาะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูแค่ตัวฟังก์ชัน f กับ g ตรงนี้เนี่ยนักเรียนลองย้อนไปดูคลิปที่แล้วก่อนก็ได้นะที่เป็นตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับว่ามันทำยังไงเนาะแล้วค่อยกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วถ้าเกิดคิดว่าตัวเองทำได้หรือเข้าใจนักเรียนอาจจะหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วก็ทดลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับจากนั้นค่อยมาดูเฉลยนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับข้อที่หนึ่งให้หาอะไร นะครับข้อที่หนึ่งให้หา f บวก g นะครับถ้าจำได้นะครับก็คือนักเรียนจะต้องหาโดเมนที่มันซ้ำกันของ f กับ g ก่อนว่ามีอะไรนะครับจากนั้นให้ดำเนินการตามเครื่องหมายโดยใช้การคำนวณจากค่า y นะครับค่า y เป็นเท่าไหร่ก็คือจับมาบวกกันลบกันตามนั้นนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะครับนักเรียนลองดูก่อน f ของเราเนี่ยโดเมนเป็นลบสาม ศูนย์แล้วก็สองถูกไหมครับ ส่วน g โดเมนเป็นลบสาม หนึ่งแล้วก็สองอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นแล้วว่าไอ้ตัวดำเนินการที่เราจะหาได้เนี่ยเกิดได้จากโดเมนที่เป็นลบสามกับสองแค่สองตัวนะครับ นะครับศูนย์ใช้ไม่ได้แล้วก็หนึ่งตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นได้แค่สองคู่อันดับ นะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะเริ่มตัวแรกที่เป็นลบสามนะครับลบสามเนี่ยโดเมนของ f กับ g เหมือนกัน ให้นักเรียนนำค่า y นะครับค่า y มาบวกกัน นะเพราะฉะนั้นหนึ่งกับสองบวกกันก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งบวกสองบวกกันเป็นสามใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนก็เริ่มที่ตัวแรกนี่ครับเพราะฉะนั้น f บวก g ออกมาตัวแรกตัว x เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับตัว x เป็นลบสามคือโดเมนเป็นลบสามส่วนค่า y ให้เอามาบวกกันนะครับก็กลายเป็นสามนักเรียนก็ได้คู่อันดับแรกคือลบสามกับสาม เสร็จหนึ่งตัวต่อไปนักเรียนรู้ว่าต้องใช้สองใช่ไหมครับ อ่านักเรียนก็ดูเลยค่า y เป็นศูนย์กับเป็นหก บวกกัน นะครับเป็นหกใช่ไหมนักเรียนก็ได้คู่อันดับสอง หก นะครับ สองตัวครบปิดปิดกาได้เลยจบเรียบร้อยแค่นี้เลย นะครับจริงๆเรื่องนี้ง่ายนะ นะครับแต่ต้องดูให้ออกบางคนงงเหมือนกันว่าเออจะต้อง <laughs> เอาเลขมาทำอะไรแต่จริงๆแล้วมันง่ายมาก ต่อไป f ลบ g ครับในเมื่อ f บวก g เราได้โดเมนเป็นลบสามกับหกเพราะฉะนั้นตัว f ลบ g ก็ได้โดเมนเดียวกันนะครับก็คือลบสามกับสองโอเคพูดผิดลบสามกับสอง แต่เปลี่ยนแค่เอาค่า y มาลบกันนะครับใช้ f ลบ g เพราะฉะนั้น อ่ะเฉลยเลยนะอ่ะนักเรียนลองดูตามนะครับ ตัวแรกเนี่ยลบสามจะคู่กับอะไรนะครับหนึ่งก็ไปลบกับสองใช่ไหมหนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งนักเรียนก็จะได้คู่อันดับลบสามลบหนึ่งนะครับ เขียนเอาไว้ อีกตัวหนึ่งโดเมนเป็นสองนะครับ นักเรียนก็เอาศูนย์ไปลบหกก็จะได้ลบหกอ่ะก็จะกลายเป็นคู่อันดับตัวที่สองก็จะเป็นสองลบหกใช่ไหมฮะคำตอบคือตัวนี้นี่อ่ะครูเฉลยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเฉลยรัวๆนะฮะ ถ้าเกิดนักเรียนคิดว่าลองทำดูเองด้วยตัวเองก่อนก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูเฉลยทีหลัง โอเคไหมอ่ะ ต่อไป G ลบ F ครับ G ลบ F คืออะไรฮะนะครับ G ลบ F ก็สลับกันใช่ไหมฮะ เอา G ตั้งนะครับ แล้วก็ไปลบด้วย F เพราะนั้นคู่อันดับที่ได้คำตอบก็จะเป็นลบสาม หนึ่งกับสอง หกนั่นเอง สลับกับข้อสองนั่นเองครับนะครับ ข้อสองก็คือเอาหนึ่งไปลบสองใช่ไหมข้อนี้จะกลายเป็นเอาสองไปลบหนึ่งใช่ไหมสองลบหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับหกลบศูนย์ก็ได้หกแค่นั้นเลยนะครับ f คูณ g โดเมนเดียวกันนะครับ บวกลบคูณใช้โดเมนเดียวกัน ดังนั้น คือสองสมาชิกเหมือนเดิมลบสามกับสองที่เป็นตัวหน้า แต่ตัวหลังให้เอาไปคูณกันนะคำตอบก็คืออะไรฮะลบสาม สองกับสอง ศูนย์ครับอ่ะหนึ่งคูณสองก็ได้สองนะครับศูนย์คูณหกได้ศูนย์ฮะเรียบร้อย ต่อไปครับข้อห้า f หาร g อ่า f หาร g มีเงื่อนไขนะครับ เพิ่มขึ้นมา นอกจากว่าโดเมนเราจะใช้เป็นลบสามกับสองเหมือนกันนะครับ แต่มีเงื่อนไขขึ้นมาว่า g ต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้านักเรียนย้อนไปดูระวังดีๆนะคำว่า g ไม่เป็นศูนย์หมายถึงค่า y ของฟังก์ชัน g ต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ ซึ่งนักเรียนไปดูในฟังก์ชัน g ค่า y ของฟังก์ชัน g ไม่มีตัวไหนเป็นศูนย์นะครับ แสดงว่าเราใช้โดเมนได้ครบตั้งแต่ก็คือลบสามถึงสองใช้ได้ทั้งสองตัว แล้วให้เอาค่า y หารกันอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะออกมาเป็นนี่ครับลบสามกับหนึ่งส่วนสองครับ แล้วก็สองกับศูนย์อ่าตัวโดเมนที่เป็นลบสามนักเรียนก็เอาหนึ่งหารสองใช่ไหมก็เลยได้หนึ่งส่วนสองนะครับ ส่วนโดเมนที่เป็นสองก็ศูนย์หารด้วยหกก็ได้ศูนย์ไหมได้ครบนะครับสองตัว สุดท้ายครับข้อหกครับ สุดท้าย g หารด้วย f สลับกันใช่ไหมฮะ มีเงื่อนไขเพิ่มคือ f ต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ ค่า y ของฟังก์ชัน f ต้องไม่เป็นศูนย์ทีนี้นักเรียนไปดูในฟังก์ชัน f ปรากฏว่ามันมีค่า y เป็นศูนย์อยู่ที่โดเมนเป็นสอง อ่ะเห็นไหมตัวนี้จะใช้ไม่ได้ นะครับ เพราะนั้นโดเมนเดิมที่เราใช้มาก็คือลบสามกับสองแต่ในข้อหกนี้ตัวสมาชิกโดเมนสองจะใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะ ตัวค่า y ของฟังก์ชันมันเป็นศูนย์ นะครับ เวลาเราเอาไปหารเนี่ยเราลองเอาตัวหกตั้งหารศูนย์ใช่ไหมตัวส่วนมันจะเป็นศูนย์ซึ่งใช้ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว g ส่วน f ในข้อนี้จะมีสมาชิกแค่ตัวเดียวครับ คือลบสามกับสอง ก็คือได้แค่สมาชิกโดเมนเป็นลบสามแล้วนักเรียนก็เอา g ก็คือสองใช่ไหมครับ หารด้วยหนึ่ง อ่ะสองหารหนึ่งก็เป็นสองเท่าเดิม ได้ตัวเดียว อ่ะเพราะว่าตัวสอง ศูนย์นี่ใช้ไม่ได้แล้ว อ่ะครับอ่ะถือว่าจบเสร็จสิ้นวันนี้เอาแค่นี้เอาสั้นๆ เอาง่ายๆนะครับ เราจะเหลืออยู่สองเรื่องสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชัน ก็คือเรื่องของฟังก์ชันประกอบหรือ composite function แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ inverse ของฟังก์ชันนะครับ หรือว่าฟังก์ชันผกผันนะครับ จบสองเรื่องนี้ก็จะครบทุกอย่างนะฮะในเรื่องของฟังก์ชันแล้ว เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆดูโจทย์ นะครับว่า ในเรื่องของ composite กับ inverse เนี่ย ก็จะมีความยากอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ถ้านักเรียนทำมาเรื่อยๆนักเรียนจะรู้สึกว่าเออมันยังไม่ยากมากเนาะ นะครับ แต่เรื่องสองเรื่องสุดท้ายเนี่ยอาจจะ อาจจะยากพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการหาโดเมนหา ตัวฟังก์ชันที่เป็นผลลัพธ์ก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันใน คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ ยังเป็นแฟนแฟนเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกทุกคนด้วยนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆนะ เหนื่อยก็ พักนะครับ แต่ว่าครูจะพยายามลงให้ทุกอาทิตย์นะฮะเพื่อให้มันทัน กับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันต่อไปในอนาคต นะครับอ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคนนะฮะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ